สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พามา ดูอาหารไทยพื้นบ้านเนาะอาหารบ้านๆของไทยเราเนาะ ก็จะมีหลากหลายเมนูนะคะ ราคาประหยัดนะคะ ที่นี้เขาขายถุงละยี่สิบห้าบาทนะคะ ก็จะมีบางอย่างที่ว่าวัตถุดิบมันแพงก็จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบบาทนะคะไม่เกินกว่านี้
มีแต่แนวแซ่บๆมีแต่แนวแซ่บๆกินบ่ทันแล้วแบบนี้
ตลาดวัดประยูรค่ะ ที่รังสิตนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุน พี่เขาด้วยนะคะ อาหารอร่อยค่ะ การันตีได้เลยค่ะ แอดซื้อทานเป็นประจำนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทาน ทำกับข้าวทานเองก็ไปซื้ออย่างนี้แหละค่ะ รสชาติ ถูกใจ ราคาแสนประหยัด ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ